สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ How to Invest in Yourself นะคะ รายการที่จะชวนเพื่อนๆมาพัฒนาความรู้ในเรื่องของการลงทุนและแน่นอนเรียนรู้ตลอดชีวิตและพัฒนาตัวเองค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะคะ ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาฟังเรื่องของ Warren Buffett นะคะ และดูว่า Warren Buffett เปลี่ยนชีวิตเอ็มยังไงใน อี พี แรกนะคะ ก็ขอบคุณที่ต้อนรับรายการนี้อย่างอบอุ่นนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์มาเยอะมากนะคะ เอ็มอ่านแล้วก็ชื่นใจมากๆเลยค่ะ ส่วน อี พี นี้นะคะ เอ็มจะชวนเพื่อนๆมามองเกมยาวเล่นเกมยาวนะคะ และลองดูว่าการที่เราตั้งเป้าหมายระยะยาว มองในระยะยาวจะช่วยให้เราพัฒนาตัวเอง และนำพาชีวิตเราสู่ประสบความสำเร็จได้ยังไงไปฟังกันเลยค่ะ ทำไมการมองยาวถึงทำให้ชีวิตเราเติบโตไม่ล้มง่ายมีคุณค่าอย่างยั่งยืน เอ็มเชื่อว่าคนที่กดเข้ามาฟังพอดแคสต์นี้นะคะ ก็เลือกแล้วที่จะเป็นคนที่อยากที่จะลงทุนในตัวเอง อยากที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ ทีนี้เอ็มเชื่อว่าคนที่จะลงทุนในตัวเองเนี่ยก็เป็นคนที่มองเกมยาว เห็นเป้าหมายในระยะยาวนะคะ แล้วก็เข้าใจประโยชน์ในการมองยาวๆค่ะ แต่ทำไมเราควรที่จะเล่นเกมยาวมากกว่าเล่นเกมสั้น หรือว่าเรียกได้ว่าเราควรที่จะชนะในสงครามนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะแพ้ในบางศึกค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราเล่นเกมยาวค่ะเพื่อนๆ เราจะไม่โดนบีบด้วยระยะเวลาค่ะ เราจะไม่โดนบีบด้วยทางเลือกที่น้อยนะคะ เราจะไม่โดนบีบด้วยการมองแค่ระยะสั้นๆ และก็อยากให้อยากตัวเราอยากที่จะไปถึงในระยะสั้นๆนะคะ ตัวอย่างแบบนี้ค่ะ สมมติว่าโจทย์ที่เราได้รับนะคะ ก็คือว่าทำยังไงให้เรารวยขึ้นได้ภายในระยะเวลาแค่หนึ่งวันนะคะ ทีนี้สมมติว่าเราได้โจทย์ว่าเออเราอยากจะเป็นเศรษฐีพรุ่งนี้เลยเนี่ยนะคะ ภายในระยะเวลาหนึ่งวันเนี่ย option ที่เรามีมันจะน้อยมากเลยนะคะ ทางเลือกที่เรามีจะน้อยมาก เราคงต้องไปทำยังไง เราคงต้องเข้าคาสิโนไหมคะ เราคงต้องไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ เราคงต้องพยายามหาวิธีรวยทางลัดนะคะ เราอาจจะพยายามกู้เงินมาเล่นหุ้นนะคะ หรือว่าแม้แต่พยายามทำความคิดเช่นแบบไปขโมยเงินมาเพื่อที่จะรวยได้ภายในข้ามคืน รวยในระยะสั้นๆนะคะนั่นก็คืออะไร นั่นก็คือยิ่งเรากำหนดเป้าหมายในระยะสั้นๆเนี่ยทางเลือกของเราจะน้อยลงนะคะ และทางเลือกของเราจะกลายเป็นวิธีที่ไม่ดีอีกด้วยค่ะนะคะ มันอาจจะทำให้เราไปคิดอะไรทำอะไรในทางที่ไม่ดีค่ะ แต่ค่ะ แต่ถ้าเอ็มบอกเพื่อนๆว่า ไม่ต้องรวยวันพรุ่งนี้ เอ็มให้ระยะเวลาถึง สอง ปีในการที่จะเป็นเศรษฐี เพื่อนๆจะสังเกตไหมว่าตอนนี้ทางเลือกของเราเนี่ยจะมีเพิ่มมากขึ้น option ของเราจะมีเพิ่มมากขึ้น เราอาจจะเอาเงินไปลงทุนนะคะ หรือว่าพยายามจะศึกษาหาความรู้ในเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นนะคะ แทนที่เราจะซื้อลอตเตอรี่ตอนนี้เราจะเริ่มไปซื้อบริษัท เราจะเริ่มมองหาการลงทุนที่อยู่ในหุ้นหรือว่าใน ตลาดต่างๆนะคะที่ทำให้เราสามารถรวยได้ภายในสองปีนะคะแต่ว่าจุดมุ่งหมายโจทย์เมื่อกี้ก็คือเพื่อนๆจะเห็นว่ายิ่งระยะเวลานาน option ของเราจะมีมากขึ้น creativity ความสร้างสรรค์ในเรื่องของทางเลือกของเราจะมีเพิ่มมากขึ้นนะคะทีนี้ถ้าเอ็มบอกว่าถ้าเอ็มให้เวลาเพื่อนๆถึงสามสิบปีเลยสามสิบปีในการจะเป็นมหาเศรษฐีคุณไปคิดมาว่าเป็นยังไงโอ้โหตอนนี้ option จะมหาศาลเลยใช่ไหมคะเราจะพยายามไปหาความรู้ไหมจะไปเรียนต่อไหมพยายามเพิ่มทักษะอะไรจะทำงานพยายามทำงานให้ดีจะทำโปรเจกต์ที่จะทำให้เรามีความก้าวหน้าในการทำงานแล้วเราจะเอาเงินเนี่ยไปลงทุนนะคะเพื่อให้เงินเนี่ยเติบโตพร้อมๆกับอาชีพของเราที่เติบโตนะคะในระยะเวลาสามสิบปีเนี่ยจะเป็นเศรษฐีเนี่ยมันมีวิธีหลากหลายวิธีโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรที่มันเสี่ยงๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น Take away ในคราวนี้ก็คือว่ายิ่งระยะเวลานานยิ่ง option ของเราก็จะมีเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าถ้าเรามองสั้นๆเนี่ย option ของเราจะมีน้อยลงแต่ว่าถ้าเรามองยาวเนี่ย โอกาสที่จะไปถึงวิธีที่เราจะไปถึงความประสบความสำเร็จเนี่ยจะมีมากขึ้นค่ะทีนี้ถ้าเราเลือกแล้วว่าเราจะเป็นคนที่เล่นเกมยาวไม่เล่นเกมสั้นนะคะจะเป็นคนที่มองยาวไม่มองสั้นนะคะเราควรที่จะทำยังไงนะคะคนที่มองยาวเขาทำยังไงค่ะสิ่งแรกเลยนะคะคนที่เขามองยาวเนี่ยเขาจะเลือกที่จะสะสมสินทรัพย์เลือกที่จะสะสม asset ที่สามารถต่อยอดได้ด้วยตัวมันเองสามารถเติบโตแบบทบต้นได้แล้วก็ต่อยอดได้โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรนะคะ สินทรัพย์เหล่านี้คืออะไร asset เหล่านี้คือไงคืออะไรนะคะเอ็มมีสามอย่างเป็นตัวอย่างนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเลยเอ็มขอบอกว่าเอ็มเนี่ยก็ไปอ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะ Winning Long Term Game นะคะของคุณลูค่าค่ะซึ่งเอ็มได้หนังสือเล่มนี้มาตอนที่เอ็มไปโอมาฮานะคะแล้วก็มีนักเขียนมาแจกลายเซ็นค่ะก็ไปขอหนังสือเขานะคะแล้วปรากฏว่าเป็นหนังสือที่ดีมากค่ะ Winning the Long Term Game นะคะเพื่อนๆลองไปหาอ่านดูนะคะซึ่งในหนังสือเล่มนี้เนี่ยแหละค่ะที่บอกว่า asset อะไรที่คนที่มองยาวแล้วก็ประสบความสำเร็จเขาพยายามที่จะหาพยายามที่จะไปสะสมนะคะสิ่งแรกค่ะแน่นอนก็คือทรัพย์สินที่เป็นเงินนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าคุณมีเงินหนึ่งล้านบาทนะคะแล้วก็ได้ผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ปีแรกเนี่ยเงินหนึ่งล้านบาทจะกลายเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาทใช่ไหมคะแต่ปีที่สองเนี่ยมันจะเริ่มเติบโตแบบทบต้นละมันจะกลายเป็น หนึ่งจุดสองหนึ่ง ล้านบาทนะคะก็คือเป็น compounding growth นะคะแล้วก็ผลตอบแทนก็จะเติบโตแบบทบต้นยิ่งคุณเอาเงินที่ได้บวกกับกำไรที่ได้มาเอาไปลงทุนต่อเงินก็จะเติบโตแบบทบต้นนะคะอันนี้เป็น asset แรกที่คนเนี่ยที่มองเกมยาวเนี่ยต้องการพยายามที่จะลงทุนกับส่วนนี้แล้วก็เก็บสะสมในส่วนนี้นะคะไม่ได้นำออกไปใช้แต่เอาเงินไปลงทุนนะคะอันที่สองก็คือทักษะแล้วก็ความรู้ค่ะคนที่มองเกมยาวเนี่ยพยายามที่จะเห็นความรู้แล้วก็ทักษะเหล่านี้เป็น asset นะคะแล้วความรู้เหล่านี้มันสามารถทบต้นแล้วก็ต่อยอดได้ด้วยตัวมันเองค่ะเอ็มยกตัวอย่างนะคะสำหรับคนที่ เก่งภาษาอังกฤษแล้วอยากที่จะเก่งขึ้นเขาทำยังไงค่ะสมมติว่าคนที่เก่งภาษาอังกฤษแล้วก็ไปทำงานกับชาวต่างชาติค่ะทุกๆวันเขาจะได้ฝึกภาษาอังกฤษกับคนต่างชาติเขาก็จะยิ่งเก่งมากขึ้นไปอีกนะคะแล้วเขาก็จะได้เก่งจากการทำงานจริงได้ใช้งานจริงนะคะปรากฏว่างานที่เขาทำก็จะดีเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าสื่อสารได้ดีนะคะรายได้เขาก็จะสูงขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ได้รับตำแหน่งงานที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันทักษะเรื่องภาษาอังกฤษก็สามารถทำให้เขาต่อยอดแล้วก็ได้ตำแหน่งงานได้งานที่ดีขึ้นไปอีกมันก็จะวนเป็น feedback loop อย่างนี้นะคะยิ่งคุณยิ่งฝึกยิ่งคุณยิ่งใช้คุณจะได้ประโยชน์จากสิ่งนั้นสิ่งนั้นเนี่ยก็มาเพิ่มรายได้ของคุณนะคะแล้วคุณก็วนเป็น feedback loop อย่างนี้ถัดไปนะคะก็จะทำให้ความรู้ของเราเนี่ยต่อยอดเพิ่มมากขึ้นค่ะแล้ว asset อะไรอีกที่คนที่มองเกมยาวเนี่ยเขาอยากที่จะมีนะคะอันนี้ก็สำหรับคนที่มีเพจของตัวเองหรือว่าคนที่มี YouTube นะคะนั่นก็คือ follower ค่ะเขานับ follower เนี่ยเป็นหนึ่งใน asset ที่เราอยากที่จะ สะสมแล้วก็เพิ่มพูนนะคะเมื่อเวลาผ่านไปค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเทียบกับคนที่มีแสน sub นะคะกับคนที่มีแค่ หนึ่งพัน sub หรือว่า หนึ่งพัน follower เนี่ยเวลาที่คนที่มีคนติดตามมากๆเนี่ยพูดอะไรออกไปที่ดีเนี่ยคนก็จะนำไปแชร์นะคะแล้วโอกาสที่คนจะกลับมา follow เราเนี่ยก็เยอะเพิ่มไปอีกนะคะนั้นเราพูดในสิ่งที่ดีนะคะแล้วถ้าสมมติว่าเรามีฐานคนฟังนะคะที่เขาไว้ใจเราแล้วเราก็นำความรู้มาที่ดีๆเนี่ยมาให้เขาเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้ feedback loop อันเนี้ยเพิ่มพูนเป็น exponential นะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืม follow นะคะ YouTube Aim Martina ไว้นะคะจะได้รับความรู้ดีๆแล้วก็ไม่พลาดทุกคลิปที่เอมอัปโหลดนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งแรกสำหรับคนที่อยากมองเกมยาวแล้วก็เล่นเกมยาวนะคะนั่นก็คือการเลือกสินทรัพย์ที่เข้ามาสะสมในชีวิตเราและสินทรัพย์นั้นเนี่ยควรจะเป็นสินทรัพย์ที่สร้างผลตอบแทนทบต้นได้นะคะพร้อมๆกับเวลาในชีวิตเราที่กำลังเดินไปนั่นก็คือเงินที่เราเอาไปลงทุนทักษะความรู้ที่เราเพิ่มพูนนะคะหรือว่าจำนวน follower สำหรับคนที่มีเพจส่วนตัวหรือว่า YouTube ค่ะ นี้ค่ะในเรื่องของการลงทุนนะคะคนที่เล่นเกมยาวนะคะควรที่จะทำยังไงให้เราไม่เดินเกมสั้นค่ะอันแรกนะคะก็คือหลีกเลี่ยงการลงทุนที่อาจจะดูเสี่ยงมากเกินไปค่ะเพราะว่าการเสี่ยงเนี่ยนำพาไปสู่การขาดทุนหนักๆนะคะวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็บอกแล้วว่าข้อแรกของการลงทุนก็คือรักษาเงินต้นข้อที่สองก็คือกลับไปดูข้อแรกนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลงทุนอะไรที่เสี่ยงเกินไปเพราะว่าโอกาสที่เราจะได้เงินนั้นกลับคืนมาเนี่ยยากมากๆนะคะข้อที่สองก็คือหลีกเลี่ยงการลงทุนที่คุณไม่มีความรู้มากเพียงพอนะคะหลีกเลี่ยงการลงทุนตามคนอื่นหรือว่าหลีกเลี่ยงการลงทุนที่ฟังตามตามเขามานะคะข้อที่สามก็คือหลีกเลี่ยงการใช้ margin ค่ะเพราะว่าไม่คุณขาดทุนไม่พอนะคะแต่ถ้าใช้ margin เนี่ยจะทำให้คุณขาดทุนมากขึ้นทวีคูณนะคะเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงการใช้ margin หลีกเลี่ยงการกู้เพื่อที่จะมาลงทุนค่ะเพราะว่าเวลาที่เราขาดทุนนะเพื่อนๆลองดูนะเวลาที่เราขาดทุนเนี่ยกว่าเราจะได้กลับมาเราต้องใช้เปอร์เซ็นต์นะคะที่มากกว่านั้นเยอะมากเลยนะคะในรูปนี้นะคะเพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าเพื่อนๆลงทุนแล้วขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเพื่อนๆต้องใช้ สิบเอ็ด เปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะได้ผลตอบแทนกลับมาเท่าเดิมนะคะ ถ้าเพื่อนๆขาดทุนลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆต้องใช้ผลตอบแทนอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้พอร์ตกลับมาอยู่ที่เดิมนะคะ ถ้าเพื่อนๆขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะต้องใช้ผลตอบแทนอีก หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ เราจะไปหาผลตอบแทนที่ไหนได้ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้พอร์ตกลับมาเท่าเดิมนะคะ และถ้าเพื่อนๆขาดทุนถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพื่อนๆต้องใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ กว่าผลตอบแทนจะกลับมาเท่าเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงการขาดทุนหนักๆ หลีกเลี่ยงการใช้ margin นะคะ หลีกเลี่ยงการลงทุนอะไรก็ตามที่เสี่ยงเกินตัว อันนี้ก็จะเป็นวิธีของคนที่มองเกมยาวค่ะ นี้คนที่มองเกมยาวเขาลงทุนยังไงนะคะ คนที่มองเกมยาวเนี่ยพยายามหาการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนสม่ำเสมอทุกๆปีแบบไม่หวือหวาค่ะ เพราะว่าถ้าดูอย่างนี้นะคะ ถ้าสมมติเพื่อนๆลงทุน แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในทุกๆปีตลอดระยะเวลา สิบ ปีค่ะ ผลตอบแทนของเรานะคะ จะโตจาก หนึ่งร้อย เป็น สองร้อยสิบหก นะคะ ก็คือโต หนึ่งร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในขณะที่บางคนเนี่ยเขาอาจจะแบบลงทุนแบบหวือหวา ก็คือได้บ้างขาดทุนบ้าง ได้บ้างขาดทุนบ้างนะคะ สุดท้ายเนี่ยเงินของเราจะโตกว่าเงินของเขาอีกนะคะ อันเนี้ยเราก็อยากที่จะเป็นเด็กนักเรียนกลางห้องที่โตไปสามารถเลื่อนชั้นได้ทุกครั้งทุกปีอย่างสม่ำเสมอที่มีการเลื่อนชั้นนะคะ ไม่อยากเลื่อนชั้นแล้วต้องมาซ้ำชั้นบ้างบางทีเลื่อนชั้นแล้วมาซ้ำชั้นบ้างบางที สุดท้ายเนี่ยเราจะจบเร็วกว่าคนที่เขาลงทุนแบบหวือหวาแต่ว่าได้บ้างแบบเสียบ้าง คนที่มองเกมยาวอยากที่จะได้ผลตอบแทนลงทุนที่ไม่เยอะมากแต่ว่าสม่ำเสมอค่ะคนที่เล่นเกมสั้นกับเกมยาวมีความแตกต่างกันอย่างเดียวค่ะ นั่นก็คือว่าผู้ที่เล่นเกมสั้นเนี่ยจะเล่นแต่ละเกมเพื่อให้ชนะนะคะ แต่ว่ามองแต่ละงานเนี่ยแยกกันค่ะ ส่วนคนที่เล่นเกมยาวนะคะ จะเห็นแต่ละเกมเนี่ยเป็นเหมือน building block นะคะ เพื่อที่จะพาเขาไปหาเป้าหมายในระยะยาวค่ะ คนที่มองเกมสั้นเนี่ยก็จะเห็นงานแต่ละงานที่ได้รับมาเนี่ยเป็นส่วนๆไป แต่ว่าไม่ได้มองเป็นองค์ประกอบของงานใหญ่ๆค่ะทำให้คนที่มองเกมสั้นเนี่ยเขาก็จะเสียโอกาสจากการใช้ประโยชน์จากงานเล็กๆนั้นนะคะ หรือว่าไม่ได้ความรู้อะไรจากการทำงานนั้นๆ ในขณะเดียวกันคนที่มองเกมยาวไม่ว่างานอะไรที่ได้รับ assign มาจะพยายามหาความรู้จากงานนั้นเพื่อต่อยอดไป และสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะมองงานแต่ละงานเป็นเหมือน building block นะคะ เพื่อที่จะทำให้งานของเขาเนี่ยดีขึ้นไปอีก ดีขึ้นไปอีก และเขาเนี่ยเดินไปข้างหน้าได้ผ่านแต่ละชิ้นงานที่เขาได้รับ assign มาค่ะ เพราะฉะนั้นกฎข้อแรกของการมองยาวค่ะก็คือพยายามที่จะมองเป้าหมายในระยะสั้นๆนะคะเพื่อการตอบโจทย์เป้าหมายในระยะยาวๆค่ะกฎข้อที่สองค่ะก็คือพยายามเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของเราให้ได้มากที่สุดนะคะพยายามเรียนรู้ข้อผิดพลาดที่เราได้เจอในแต่ละครั้งค่ะเช่นสมมติว่าเวลาที่เราไปสมัครงานที่ไหนแล้วเขาไม่เลือกเราเนี่ยพยายามกลับมาดูว่ามันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะเราขาดทักษะด้านไหนแล้วเราพยายามไปเติมในทักษะนั้นเขาต้องการ license อะไรแล้วเรายังไม่มีเราก็พยายามไปสอบใน license นั้นนะคะหน้าที่ของเราเนี่ยก็คือพยายามที่จะไปเติมในสิ่งที่เราขาดแล้วก็เรียนรู้จากข้อผิดพลาดที่เราทำพลาดนะคะแต่ว่าไม่ได้ไปจมกับความล้มเหลวตรงนั้นค่ะวิธีหนึ่งนะคะที่เป็นที่แนะนำนะคะจากหนังสือ Thinking Fast and Slow ค่ะในการที่จะพยายาม Avoid นะคะหรือว่าหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดแล้วก็ล้มเหลวในชีวิตค่ะนั่นก็คือเขาเรียกว่าอาจจะโหดนิดนึงนะเขาเรียกว่า pre-mortem ค่ะนั่นก็คือพยายามชันสูตรศพก่อนตายนะคะพยายามไปดูค่ะว่าอะไรที่จะทำให้เราตายเราจะได้ไม่ไปอยู่ตรงนั้นนะคะเหมือนที่ชาลีมังเจอร์บอกเลยว่าอยู่ตรงไหนที่ฉันรู้ว่าฉันจะตายฉันจะไม่ไปตรงนั้นนะคะนั่นก็คือพยายามลองคิดกลับค่ะว่า ชีวิตเราเนี่ยถ้าเราจะล้มเหลวในอนาคตเนี่ยมันมาจากอะไรมันจะมาจากเพราะสิ่งไหนแล้วเราพยายามไปไม่ทำสิ่งนั้นแล้วก็พยายามไปป้องกันไม่ให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นนะคะอันนี้ก็คือเป็นคอนเซปต์ของ pre-mortem ค่ะพยายามชันสูตรศพก่อนตายนะคะพยายามไปดูว่าอะไรที่จะทำให้เราล้มเหลวพยายามเราก็จะไม่ไปทำสิ่งนั้นค่ะ เวลาที่เราจะตั้งเป้าหมายในระยะยาวค่ะอะไรที่จะเป็นเป้าหมายที่ดีนะคะข้อแรกก็คือเป้าหมายที่ดีเนี่ยจะต้องมีความยั่งยืนจะต้องไม่พาตัวเรานะคะเข้าไปเสี่ยงในอะไรที่ทำให้เราต้องเสียสละอะไรบางอย่างไปอย่างเช่นเราจะต้องทำงานหนักในช่วงสองปีนี้แต่สุขภาพเราจะเสียไปเลยนะคะ การที่เราทำงานหนักแต่เอาสุขภาพเข้าไปแลกเนี่ยไม่ใช่เป็นเป้าหมายที่ดีนะคะหรือว่า มีการทำอะไรที่ได้ short term หรือว่าผลประโยชน์ในระยะสั้นแต่เสี่ยงกับอาชีพของเราในระยะยาวนะคะอันนี้ไม่ใช่เป้าหมายที่ดีนะคะอันที่สองก็คือเป้าหมายที่ดีเนี่ยจะต้องสามารถสร้าง asset ให้เราได้ระหว่างทางนะคะ asset ที่เราอยากได้นั่นก็คือพวกความไว้วางใจจากคนที่เราเจอแล้วก็ความเป็นมืออาชีพที่เราสะสมมานะคะความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็เงินทุนที่มากขึ้นค่ะในชีวิตเราค่ะเราก็อยากจะสะสม asset ที่มันมีคุณค่าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น asset เหล่านี้มันคือมีอะไรบ้างค่ะข้อแรกก็คือความไว้วางใจจากคนที่เราทำงานด้วยความไว้วางใจจากหัวหน้าความไว้วางใจจากลูกน้องความไว้วางใจจากลูกค้านะคะ trust เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ตลอดระยะเวลาชีวิตของการทำงานเราควรจะ สร้างมันขึ้นมาให้ได้มากที่สุดนะคะเหมือนที่วอร์เรนพูดเลยว่า it takes twenty years to build a reputation and five minutes to ruin it ก็คือชื่อเสียงแล้วก็ความไว้วางใจความซื่อสัตย์เนี่ยใช้เวลาถึง ยี่สิบ ปีนะคะในการสร้างขึ้นมาแต่ว่าบางทีเนี่ยการที่เรามองอะไรระยะสั้นเนี่ยมันอาจจะใช้เวลาแค่ ห้า นาทีในการทำลายมันทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าให้เลือก top asset class ในตัวเราที่เราควรจะต้องมีเนี่ยก็คือความไว้วางใจจากคนรอบข้างความเชื่อมั่นในตัวเราจากคนรอบข้างค่ะข้อที่สองนะคะนั่นก็คือสุขภาพค่ะบิลแอคแมนนะคะยังพูดเลยค่ะว่าสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยสุขภาพของคุณต้องดีก่อนนะคะทั้งกายแล้วก็ใจค่ะใจของคุณต้องพร้อมที่จะต่อสู้นะคะแล้วก็กายเนี่ยสุขภาพกายเนี่ยสำคัญมากนะคะบิลแอคแมนบอกถึงกระทั่งว่าเขาบอกว่าเขาไม่กินน้ำตาลนะแล้วก็ต้องออกกำลังกายต้องทำ weight training ต้องดูแลอาหารนะคะอันนี้สุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่จะทำให้เราสามารถทำงานได้ในระยะยาวนะคะข้อที่สามก็คือ know how ค่ะความรู้ต่างๆที่เราสะสมจากการทำงานเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆนะคะจงทำงานใน งานที่จะทำให้เราได้ความรู้แล้วก็ทักษะที่เพิ่มเติมในทุกๆวันนะคะ ที่สี่ค่ะ ความสัมพันธ์ที่ดีจะทำให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัว ความสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์กับเพื่อนที่ดีนะคะ เพื่อนรอบข้าง คนที่ทำงานที่ดี ความสัมพันธ์ที่ดีกับหัวหน้านะคะ จะนำพาให้เราประสบความสำเร็จ แล้วก็เขาก็เขียนในหนังสือเลยนะว่าถ้าสมมติว่าเจอคนที่ toxic เนี่ยให้รีบตัดออกจากชีวิตเราเลยนะคะวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็พูดนะคะในการประชุมล่าสุดว่าการเลือกคบคนสำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณอยู่ในสังคมที่ไม่ดีเนี่ยโอกาสที่คุณจะมีแนวคิดที่ไม่ดี การมองระยะสั้นก็จะเพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าคุณแวดล้อมไปด้วยสังคมที่ดี คนที่ฉลาดกว่าคุณ คนที่คุณเคารพนับถือเนี่ยคุณก็จะมีแนวโน้มประพฤติตัวไปในทางที่ดี แล้วก็มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการเลือกคบคนเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ ข้อที่ห้านะคะก็คือไม่ว่างานใดก็ตามที่เราทำเนี่ยเราอยากที่จะสะสม portfolio ก็คือผลงานของเรานะคะผลงานที่ดีของเราเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่างานอะไรที่เราได้รับมาเราควรที่จะมีความใส่ใจทำให้มันดี เพราะสุดท้ายมันก็คือชื่อเสียงของเราเอา asset ของเราที่เราอยากที่จะสะสมไปตลอดชีวิตของการทำงานนะคะ แล้วสุดท้ายมันก็จะเป็น asset ที่เราสามารถเอาไปโชว์คนอื่นได้นะคะ เห็นว่า ห้า นะคะ asset class ที่วันนี้เอ็มเอามาฝากค่ะ ข้อแรกก็คือความไว้วางใจนะคะ ข้อที่ สอง ก็คือสุขภาพ ข้อที่ สาม ก็คือความรู้องค์ความรู้ค่ะ ข้อที่ สี่ คือ relationship นะคะ ข้อที่ ห้า ก็คือผลงานของเรา อันนี้คือ ห้า asset ที่เราอยากที่จะเพิ่มพูนสะสมไปในตัวตลอดชีวิตเวลาการทำงานค่ะ โอเคค่ะ วันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ คราวที่แล้วค่ะ เรามี challenge นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาฟังค่ะ แล้วก็อยากที่จะ invest in yourself นะคะ เอ็มก็อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ แล้วก็ชื่นใจมากๆ มีเพื่อนๆบางคนบอกว่าจะฟังพอดแคสต์เพิ่มมากขึ้น จะอ่านหนังสือเพิ่มมากขึ้นนะคะ ทุกสิ่งที่คุณทำวันนี้ก็จะกลับไปหาตัวคุณเองทั้งนั้นนะคะ แล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านเองทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเอ็มดีใจกับทุกท่านมากๆเลยนะคะในอาทิตย์นี้นะคะ เอ็มก็อยากที่จะ challenge ว่าเพื่อนๆฟังจบแล้วเนี่ยมี asset อะไรที่เพื่อนๆคิดว่าอยากที่จะเพิ่มพูนในตัวเราบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความไว้วางใจจากคนรอบข้าง portfolio ผลงาน ความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ หรือว่าจำนวน follower ก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นเรื่องการลงทุนก็ได้นะคะสำหรับเอ็มเนี่ย asset อันนึงที่เอ็มมองว่าเอ็มอยากที่จะเพิ่มพูนนั่นก็คือจำนวนคลาสที่เอ็มสอนแล้วก็จำนวนนักเรียนที่ได้เรียนเรื่องการลงทุนกับเอ็มนะคะ เพราะฉะนั้นเอ็มก็ตั้งใจที่จะเพิ่มพูนในส่วนนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆค่ะตั้งใจที่จะสะสมหรือหา asset อะไรในตัวเองเพิ่มมากขึ้นบ้าง อย่าลืมส่งคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังบ้างนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบ how to invest in yourself คลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาให้กำลังใจนะคะ หรือว่ากด subscribe ไว้ให้เอ็มด้วยนะคะ อาทิตย์นี้ลากันไปก่อน เจอกันอาทิตย์หน้า สวัสดีค่ะ